สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศิลปิน นักแสดงชายจากเกาหลีใต้ คังแทโอ หรือมีชื่อจริงว่าคิมยุนฮวาน หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเขาในนามสมาชิกวงเซอร์ไพรส์ แทโอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบหก กิโลกรัม แทโอเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเซอร์ไพรส์ ที่มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ได้แก่ อีแทฮวาน ยูอิล กงมยอง ซอคังจุน และคังแทโอนั่นเอง และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขาเคยแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง Venus ของวง Hello Venus ในปีต่อมาเขาก็มีซีรีส์เรื่อง After School Lucky or Not ร่วมกับเพื่อนสมาชิกวงเซอร์ไพรส์ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีผลงานซีรีส์เรื่องต่างๆตามมาอีกมากมาย อาทิเช่น twenty Years Old Flower of the Queen To Be Continued Twenty Again Best Couple You Are Too Much Shot That Man Osu My First First Love The Tale of Nokdu Love with Force Run On และจากซีรีส์เรื่อง The Tale of Nokdu ทำให้เขาได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจากเวที เค บี เอส Drama Award สองพันสิบเก้า อีกด้วย ส่วนซีรีส์เรื่องล่าสุดของเขาในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือเรื่อง Extraordinary Attorney Woo ที่แสดงคู่กับพักอึนบิน และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของคังแทโอเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของคังแทโอ ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้า และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ